กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะมาคุยกันกับประธานสาขาวิศวกรรมป้องกันอัคคีภัยวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คุณบุษกรแสนสุขนะคะเพื่อที่จะ หาวิธีการในการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาอัคคีภัยอะค่ะเราจะป้องกันอย่างไรได้บ้างในช่วงอากาศเย็นแบบนี้สภาพอากาศแห้งๆแต่ก็มีลมแรงนะคะ หลายพื้นที่เจอปัญหาไฟไหม้แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเราไม่อยากจะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมาขอความรู้ไปพร้อมๆกันนะคะซึ่งคุณบุษกรอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณบุษกรคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนัชรีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือพอเวลาเข้าสู่หน้าหนาวแต่ละทีแต่ละทีเนี่ยนะคะจะเจอปัญหาไฟไหม้บ่อยมากคือ
ค่ะ
สาเหตุองค์ประกอบมันมีอะไรบ้างเหรอคะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ในส่วนของเรื่องของสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้เนี่ย มันค่อนข้างเยอะนะคะ ก็องค์ประกอบของเชื้อเพลิงมันก็คือมีเรื่องของ อากาศนะคะ พวกที่เป็นความร้อนประกายไฟต่างๆนะคะแล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ก็ในส่วนของ สามสามส่วนก็คืออากาศนะคะ แล้วก็ความร้อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เชื้อเพลิง ซึ่งถามว่าอากาศแห้งเนี่ยเกี่ยวไหม มันก็เกี่ยวนะคะ
อ่า
พออากาศที่มันแห้งมาก
ค่ะ
วัสดุต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกไม้หรือ วัสดุที่เป็น สิ่งของต่างๆนะคะ ที่มันแห้งมากๆ มันก็ทำให้เกิดติดไฟได้ง่ายเหมือนกันนะคะค่ะ
ค่ะ
ความชื้นสัมผัสเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าความชื้นสัมผัสมันต่ำมากๆนะคะค่ะบางทีเกิดจากพวกไฟฟ้าสถิตหรืออะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าอากาศเย็นมากๆนะคะค่ะ
ค่ะคือไฟไหม้กับอากาศหนาวเข้าคู่กันไหมคะหรือไม่จำเป็น
จริงๆถามว่าโดยตรงไหมก็ไม่ถึงขนาดว่าโดยตรงนะคะกับบางทีเกิดไฟไหม้ตอนอากาศหนาวเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของบางที ก่อฟืนไฟหรืออะไรพวกนี้นะคะ ในการที่จะ ก็ลดความหนาวก็มีนะคะทำให้เกิดเพลิงไหม้บ้านเรือนต่อไปได้เหมือนกันนะคะ อันนั้นมันก็มีส่วนค่ะถามว่าโดยตรงไหมก็ไม่ถึงขนาดว่าเป็น
ค่ะ
เป็นโดยตรง แต่ส่วนใหญ่พออากาศหนาวเย็นน่ะ ส่วนหนึ่งก็คือ คนก็นะคะคนก็อาจจะแบบ อาจจะมีเปิดพวกอุปกรณ์ที่ทำความร้อนหรืออะไรเสริมขึ้นมาไหมนะคะนั่นก็คือส่วนหนึ่งที่จะทำให้ให้เป็นปัจจัยได้
ค่ะ
หรือแม้แต่ว่าช่วงหน้าหนาวเองนะคะ คนอาจจะทิ้งบ้านนะคะ ไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ดูแลนะคะ บ้านเรือนในช่วง ช่วงที่เป็นหน้าหนาวอาจจะไปเที่ยวที่อื่นหรืออะไรเงี้ยมันเป็นช่วงเทศกาลอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะไม่อยู่บ้านก็ก็ไม่ได้ระมัดระวังเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าหรืออะไรพวกนี้นะคะจุดธูปจุดเทียนทิ้งไว้อะไรพวกนี้นะคะค่ะ
ค่ะ ไหนๆพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์แล้วเนี่ยเรียนสอบถามเราจะสามารถตรวจสอบในเบื้องต้นด้วยตัวเราเองอย่างไรได้บ้างสำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่อันไหนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ใช้งานได้ไม่มีปัญหากับแบบไหนที่ฟันธงละอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ไม่ควรที่จะใช้งานต่อไปต้องมีการปรับเปลี่ยน
ค่ะ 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 ค่ะเอาง่ายๆนะคะถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะที่เราใช้ในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะคะ
ค่ะ
ที่เราซื้อมาเนี่ยเราก็ต้องดูนะคะ พวกสายไฟนะคะขั้วต่อสายไฟต่างๆเนี่ยเจอบ่อยว่านะคะเราดึงนะคะ มันจะหลุดอยู่แล้วนะคะนะคะสายไฟต่างๆหรือแม้แต่ว่ามันเก่ามากนะคะสายไฟเริ่มกรอบเริ่มอพอดีมันมีขาดเราก็ประหยัดแล้วก็เอาเทปพันมาพันไว้อย่างเงี้ยยังใช้ต่อเอออย่างเงี้ยไม่ได้นะคะอันนี้ถือว่าเรายอมรับความเสี่ยงนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็พวกปลั๊กไฟนะคะปลั๊กต่อพ่วงในตัวนี้ก็คือจะเป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้นะคะปลั๊กมีรอยไหม้มีรอยอาร์คนะคะ
อืม ค่ะ
สายเก่าอุปกรณ์ชำรุดแล้วก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้มาตรฐานมกนะคะคือตอนนี้ปลั๊กต่อพ่วงต่างๆเนี่ยมีมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมแล้วนะคะแต่เรายังใช้แบบเดิมอยู่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแบบนี้ถ้าเกิดว่าเกิด การใช้งานนะคะที่กระแสไฟเกินแล้วมันก็จะไม่ตัดถ้าเกิดเราใช้แบบมกได้มาตรฐานเนี่ยนะคะเราใช้กระแสไฟเกินตามพิกัดที่เขากำกับไว้เนี่ยมันก็จะตัดอัตโนมัตินะคะแล้วก็กรณีเกิดอาร์คหรืออะไรขึ้นนะคะอุปกรณ์เขาเนี่ยก็จะไม่ติดไฟไม่ลามไฟอันนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงอัคคีภัยนี่คือการเลือกใช้ที่ถูกต้องนะนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะคือปลั๊กอย่างปลั๊กต่อเนี่ยค่ะที่จะมีหลายเต้าเสียบเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าได้มาตรฐานเราเสียบทุกเต้าเสียบแล้วใช้ไฟพร้อมๆกันมันก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะหรือมันไม่ควร
ค่ะ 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 คือจริงๆแล้วเนี่ย อย่างถ้าเต้าตรงที่เป็นปลั๊กต่อพ่วงเนี่ยเขาก็จะมีพิกัดกระแสสมมติว่าว่าเราซื้อมา สิบแอมป์ถูกไหมคะเราสิบแอมป์เนี่ย เขาก็จะมีตัวที่เป็นตัวตัดไฟอยู่
สวิตช์เปิดปิดอันนั้นปะคะ
นะคะว่า อ่าไม่ใช่สวิตช์เปิดปิดนะคะมันจะเป็นตัวเบรกเกอร์เป็นแบบ เล็กๆอะนะคะถ้าเกิดว่าไฟเกินปุ๊บมันก็จะตัดไฟเลยนะคะก็คืออ่ามันก็จะไม่สามารถที่จะ ทำให้เกิด เขาเรียกว่าการใช้กระแสไฟเกินได้นะคะหรือว่าแบบเดิมเนี่ยจะมีเป็นฟิวนะคะฟิวขาดไปเลยอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันกระแสไฟเกินนะคะแต่ถ้าเกิดว่ารุ่นที่ไม่มีเลยเนี่ยเราเสียบกระแสไฟเกินนะคะมันก็จะทำให้เกิดความร้อนสูงนะคะแล้วก็สายไฟละลายเกิดไฟไหม้ต่อมาได้นะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเกิดเราเลือกแบบมอกหรือมาตรฐานเนี่ยยังไงก็ลดความเสี่ยงได้ค่ะ
คือ ค่ะแต่ว่าอย่างที่เรียนสอบถามอะค่ะคือเวลาถ้าเกิดว่ามีปลั๊กเต้าเสียบแบบเยอะๆเรียงกันหลายอันสี่อันห้าอันจริงๆแล้วเนี่ยเราเราใช้ทุกเต้าเสียบเลยได้ไหมคะหรือว่าจริงๆเราไม่ควรใช้
ค่ะ อ่า ค่ะ อ๋อได้ ได้ค่ะได้คือ
อ๋อได้นะคะ
ค่ะแต่ว่ามีสี่อันนะคะแล้วอ่าถ้าบอกว่าไม่เกินสิบแอมป์หรือประมาณสักสองพันห้าร้อยวัตต์ถูกไหมคะถ้าเราเสียบ
ค่ะ
คอมพิวเตอร์นะโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งเนี้ยห้าร้อยวัตต์อ่าอย่างเงี้ยเราก็สมมติว่ามันมีสี่เหลือสามแต่ละอ่าจากนั้นเราก็ใช้อาจจะใช้โทรศัพท์มือถือแค่ไม่กี่วัตต์อย่างเงี้ยนะคะคือรวมรวมกันแล้วเนี่ยสี่อันแล้วไม่เกินนะคะสองพันห้าร้อยวัตต์หรือไม่เกินสิบแอมป์อย่างนั้นมันก็ไม่มีปัญหานะคะก็คือใช้ได้
ค่ะ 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 อันนี้น่าจะยากสำหรับประชาชนทั่วไปไหมคะที่เขาไม่รู้หรอว่าเอ้ยปลั๊กมันเท่าไหร่หรืออุปกรณ์ที่เขาจะเสียบใช้มันกี่แอมป์
ค่ะ คือตอนนี้ต้องบอกว่าต้องประชาชนต้องดูนะคะถ้าเกิดว่าปลั๊กต่อพ่วงที่มีมาตรฐานนะเขาจะมีเขียนไว้เลยว่าปลั๊กตัวนี้ที่เราซื้อมานะคะรองรับไฟได้กี่วัตต์กี่แอมป์แล้วก็จะมีข้อแนะนำเป็นรูปอุปกรณ์ไฟฟ้า
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะว่าถ้าเป็นกระติกน้ำร้อนนะคะกระติกน้ำร้อนนี่คือประมาณสักหกร้อยห้าสิบวัตต์อย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไดร์เป่าผมประมาณกี่วัตต์อะไรเงี้ยนะคะซึ่งตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
มันก็ต้องบอกว่าประชาชนเนี่ยต่อไปเนี่ยเราเองเนี่ยจะใช้งานพวกนี้เราก็ต้องรู้แล้วว่าเราซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะมี การใช้กระแสไฟเนี่ยบอกอยู่ที่ตัวอุปกรณ์ก่อนจะเสียบนะคะต้องบอกต้องรณรงค์บอกเสียบปลั๊กรักชีวิต
อืม ค่ะ ค่ะ
นะก่อนจะเสียบอะไรเข้าไปเนี่ยต้อง
เออเสียบปลั๊กรักชีวิตนะคะ
ใช่ใช่ค่ะเราคือตอนนี้เราทำโครงโครงการรณรงค์เรื่องพวกนี้ให้กับกลุ่มโรงพยาบาลต่างๆหลายๆที่เลยนะคะว่า
ค่ะ
เวลาคุณจะใช้งานนะคะ เรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะคะจะเสียบปลั๊กพอดีเราไปเห็นว่า เสียบปลั๊กเขาเรียกว่าออกลูกออกหลาน
เออใช่
จาก
พ่วงกันไปเต็มไปหมดเลย
จากผนังหนึ่ง <laughs> ใช่ใช่จากจากผนังหนึ่งนะคะมาแล้วนะคะแล้วก็มีคนมาพ่วงเป็นตัวที่สองตัวที่สามพ่วงต่อไปเรื่อยๆนะคะโดยที่ไม่มีการรวมเลยว่าเอ๊ะมันมันเกินหรือยัง
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าเป็นปลั๊กที่ได้มาตรฐานตัวแรกเลยที่ออกมาเนี่ยถ้ามันเกินมาตัดแล้ว
ตัดเลยอ่า
แต่เราเจอว่า ยี่สิบสามสิบปีที่ผ่านมาที่เราใช้งานกันเนี่ยมอกเพิ่งมีปีที่แล้วนี่เอง
อ๋อ
นั่นหมายถึงว่าไอ้ไอ้ปลั๊กเก่าที่เราใช้ทุกวันนี้เป็นส่วนใหญ่
ปลั๊กเต้าเสียบก่อนหน้านี้ไม่มี
ไม่มีเลยนะคะเราเราใช้เนี่ยคือเราอยู่ในความเสี่ยงเรายอมรับความเสี่ยงกันมานานมากนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะไม่มีเลยนะคะเราต้องไปตรวจสอบแล้วว่าเอ๊ะตอนนี้ของเราเนี่ย ใช้ปลั๊กที่มันมีมาตรฐานรับรองไหมและมอกไม่ใช่มอกเฉพาะสายไฟแต่คำว่ามอกที่พูดถึงเนี่ยคือมอกทั้งตัว
ค่ะ
รางปลั๊กด้วยนะคะทั้งชุดเลยนะคะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
เออนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าจะใช้ปลั๊กแบบเต้าเสียบเนี่ยค่ะปลั๊กรางเนี่ยไม่ควรจะใช้แบบปลั๊กรางเสียบปลั๊กรางเสียบปลั๊กรางไปเรื่อยๆอันนั้นอันตรายมาก
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะถ้าต่อต้องต้องบอกว่าถ้าต่อพ่วง
คือแค่ต่อเดียวพอใช่ไหมคะ
อ่าถ้าถ้าต่อเดียวเนี่ยจริงๆเขาต้องบอกว่าไอ้พวกปลั๊กรางเนี่ยนะคะรางปลั๊กไฟเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอุปกรณ์ชั่วคราวนะคะไม่ใช่ถาวรแต่บ้านเราเอามาเสียบ
ค่ะ
ถาวร ก็คือวางไว้เสียบไว้ตลอดตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็ปุ๊บพ่วงกันต่อๆนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วมันเหมือนกับเอาไว้ใช้ชั่วคราวนะคะถ้าเกิดเราจะใช้ถาวรเราควรจะเป็นปลั๊กที่เดินสายไฟไปตามแล้วก็ออกผนังหรืออะไรพวกนี้นะคะแต่ถามว่าถ้าจำเป็น
อืม ค่ะ
นะคะจำเป็นต้องใช้ต่อสองต่อก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราก็ต้องรู้เรื่องว่าเราเสียบแล้วเนี่ยกระแสไฟเกินไหมก็ต้องดูนะต้องคำนวณเป็นนะคะบวกเลขธรรมดานะคะค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะขอให้บวกขอให้สนใจหน่อยแล้วกันนะคะ
ใช่ใช่ค่ะต้องบวกต้องสนใจตรงนี้
อ่า อีกอีกหนึ่งความสนใจนอกเหนือจากปลั๊กรางที่ต่อแล้วอะค่ะอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราเสียบตรงกับเต้าเสียบเองบางคนก็มีปัญหาเหมือนกันโดยเฉพาะนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกวันนี้ที่เห็นเนี่ยการเสียบเพื่อที่จะชาร์จ
ค่ะ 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 ค่ะ
power bank หรือเบอร์โทรหรือโทรศัพท์มือถือที่ที่เสียบปุ๊บเอ้ยถ้าเกิดองศาไม่ได้ไฟมันจะไม่เข้า
ค่ะ อ่า
เสียบไฟเข้าแล้วไปโดนขยับนิดนึงอ้าวไฟไม่เข้าแล้ว
โอเค อ่า อ้าวอันนี้แหละแสดงว่า
แบบนี้อันตรายแค่ไหนคะ
คือพวกนี้นะคะการเสียบปลั๊กไม่แน่น คือการการที่ไฟไหม้มันจะมีสองเรื่องก็อย่างเช่นเราอ่าอย่างที่บอกว่าไฟฟ้าลัดวงจรนะอาจจะเป็นอุปกรณ์ชำรุดสายขาดและเกิดลัดวงจรนะคะ
ค่ะ
หรือไม่ก็อาจจะเป็นจากกรณีที่นะคะมัน overload นะคะมันร้อนสายละลายอ่าลัดวงจรได้อีกอันหนึ่งคือบางทีเสียบไม่แน่นแล้วเกิดจุดร้อน
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่ากระแสไฟเนี่ยมันไหลไม่ครบวงจรแหละมันเกิด arc เกิดอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้เกิดลุกไหม้ถ้าเกิดตัวอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันมันเป็นวัสดุที่มันติดไฟได้พลาสติกไม่ดีแบบเราซื้อปลั๊กมาหกสิบบาท นะคะยี่สิบบาทก็มีเดี๋ยวนี้ทุกอย่างสิบบาททุกอย่างยี่สิบบาทอย่างเงี้ย
ค่ะ
เรามาเสียบแล้วเสียบไม่แน่นมันก็เกิดร้อนแล้วก็เกิดความร้อนสูงแล้วก็ ลุกไหม้ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องหลีกเลี่ยงแล้วนะคะที่บอกเสียบต้องเอียงต้องเอียงนิดนึงต้องชักออกนิดนึงไฟถึงจะเข้าอะไรพวกเนี้ยนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ค่ะจริงๆต้องเสียบเข้าไปแล้วให้สนิทนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้ว
ถ้าไม่สนิทเลิกใช้ไปเลยเถอะ
ไม่สนิทเออมันเลิกใช้ไปเลยแต่ที่เราต้องคอยขยับให้มัน spark แป๊บๆอะไรตรงนั้นนะคะค่ะ
ค่ะค่ะแล้วอย่างคำว่าไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ยค่ะขออีกนิดนึงคุณบุษกรค่ะเวลา
ค่ะ ค่ะ
ไฟไหม้แต่ละทีเบื้องต้นคาดว่าไฟฟ้าลัดวงจร
ค่ะค่ะ
ตลอดเลยอะค่ะตกลงไฟฟ้าลัดวงจรเขาเป็นแพะไหมคะ
ค่ะ เอ่อก็มีส่วนนะคะเพราะว่าเอ่อ สาเหตุมันมีหลากหลายอย่างมากนะคะแต่ก็แบบว่าเป็นส่วนใหญ่ที่คนเข้าไปแล้วจะเห็นก็จะบอกว่าไฟฟ้าลัดวงจรจริงๆปัญหาเนี่ยมันก็อาจจะมาจากเรื่องอื่นอย่างที่บอกนะคะเป็นเรื่องของความร้อนสูงนะคะ
ค่ะ
overload หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นนะคะที่ที่ทำให้เกิดเช่นเกิดการ spark นะคะแล้วมีวัสดุที่มันติดไฟได้อยู่แถวนั้นนะคะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
วัสดุหรือสิ่งที่ติดไฟได้
ค่ะ
สามารถติดไฟได้เองเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะคะ โดยที่ไม่ได้มีไฟ
ที่ลุกติดไฟ
โดยที่ไม่ได้มีไฟแบบไฟที่เห็นนะแต่คือบางทีพูดว่าเอ้ยมันมีความร้อนความร้อนที่ว่านี้ยังไม่ใช่ไฟหรอกแต่พอมีความร้อนปุ๊บไปเจอวัสดุที่ติดไฟง่ายไฟไหม้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่าจริงๆแล้วเราเคยได้ยินเรื่องของกองผ้า หรืออะไรที่แบบกองหมักหมมบางทีก็เกิดเกิดลุกไหม้ได้เองกองขยะเคยเห็นไหมคะกองขยะ
ค่ะ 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 ใช่
ลุกติดลุกไหม้ได้เองอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีอย่างหนึ่งว่าเวลาเรากองวัสดุต่างๆเนี่ยสะสมกันนะคะสุมกันไว้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการที่มันจะย่อยสลาย
ค่ะ
นะคะอันนี้มันก็จะคลายความร้อนของมันขึ้นมาเองละ
อืม
ย่อยสลายมันก็จะเกิดความร้อนจากการย่อยสลายตรงนั้นอะ
ค่ะ
สะสมแล้วพวกวัสดุพวกนี้เนี่ยนะ มันก็สามารถที่ถึงจุดติดไฟของเขาเขาก็ลุกขึ้นติดไฟขึ้นมาเองหรือบางทีก็อาจเป็นก๊าซนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะก๊าซพวกก๊าซที่ติดไฟได้ง่ายนะคะ
ค่ะ
อุณหภูมิในส่วนของเรื่องของจุดติดไฟเนี่ยอาจจะต่ำด้วยต่ำกว่า ติดลบอย่างเงี้ยนะคะหมายว่า อุณหภูมิต่ำมากๆนะคะก็ติดลบได้อย่างเงี้ยพอมันรั่วไหลออกมาเนี่ยนะคะสัมผัสกับ อากาศนะคะแล้วก็มีความร้อนนิดนึงมันก็ติดไฟได้นะคะพวกน้ำมันเบนซินหรืออะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรา อย่างเราเห็นรถยนต์ ที่ไปเติมน้ำมันเห็นไหมคะ อ่าเติมน้ำมันแล้วก็เกิดลุกไหม้ตรงที่หัวเติมน้ำมัน
ค่ะหัวใจตรงนั้นอ่า
อ่า อ่าใช่หัวจ่ายน้ำมัน
ค่ะ
อันนั้นก็ไม่มีอ่าเปลวไฟนะคะ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าก็คือเกิดจากการสัมผัสกับอ่าอากาศภายนอกเขามันเป็นไอเชื้อเพลิงนะคะมันก็ติดไฟได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะเอ๊ะแล้วสิ่งสิ่งสิ่งที่เราเห็นอยู่ในบ้านหรือว่าในที่ทำงานบ่อยๆที่เป็นวัสดุที่ติดไฟง่ายแล้วเรามักจะมองข้ามมีอะไรบ้างไหมคะที่อยากจะแนะนำกัน
ค่ะ เอ่อ พวกก๊าซหุงต้มนะคะ แอล พี จี ต่างๆนะคะที่เราใช้งานกันนะคะเกิดพวกการรั่วไหลขึ้นมานะคะแล้วถ้าถ้าเกิดว่าเรา
ค่ะ
เกิดไม่ปิดนะคะไม่ปิดวาล์วก๊าซไม่ปิดอะไรแล้วเกิดลีกเกิดรั่วขึ้นมาแล้วพอเราเข้าไปเราไม่ดูเราไปกดสวิตช์
ค่ะ
อย่างเงี้ยมันก็ติดนะคะมีประกายไฟนิดเดียว มันก็สามารถที่จะเกิดติดแล้วก็หรือไม่บางทีถ้าสะสมเยอะเกิดการระเบิดได้นะคะอันเนี้ยนะคะแล้วก็พวก
อืม ค่ะ
สีทินเนอร์นะคะ
ค่ะ
ต่างๆที่เราเอามาใช้งานแล้วก็เปิดฝาทิ้งไว้นะคะเหล่านี้ที่สามารถที่จะ เป็นวัสดุที่มันติดไฟได้ง่ายนะคะลุกติดไฟได้แต่อีกอันนึงนะคะที่เป็นห่วงในช่วงปีใหม่
อืม ค่ะ
นะคะที่เรา มีแต่งบ้านไม้ประดับต้นคริสต์มาส
แล้วที่ติดไฟอะนะคะ
ต่างๆอันเนี้ย โหนี่ติดไฟง่ายมากนะคะเคยมีเห็นคลิปนะคะคลิปวิดีโอที่ ต้นคริสต์มาสนะคะที่โต๊ะมาจำลองแล้วก็มีไฟสายไฟพวก แอล อี ดีตกแต่งแล้วเกิดติดไฟแป๊บเดียวยี่สิบไม่ถึงสามสิบวินาทีไหม้ทั้งบ้านเลยนะคะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือช่วงปีใหม่หรือช่วงเทศกาลเนี่ยใกล้เข้ามาแล้วนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีการประดับตกแต่งบ้านเรือนมีการใช้ไฟอย่างเงี้ยนะคะต้องเฝ้าระวังคอยดูเลยว่าถ้าเมื่อไหร่ออกจากบ้านไม่มีใครอยู่หรือใช้งานเสร็จแล้วก็ต้องถอดปลั๊กเลยนะคะไม่ใช่เปิดทิ้งไว้
ไฟประดับเสี่ยงเสี่ยงสูงเหรอคะ
ก็ที่เป็นพวกไฟประดับกับต้นไม้ปลอม นะคะพวกพลาสติกอะไรต่างๆนะคะเหล่านี้ถ้าเกิดว่าเดินสายไฟไม่ดีนะคะมันถ้าตรงไหนที่มีลมบางทีสายไฟมันถูกเสียดสี
ค่ะ อื
นะคะอ่าอยู่นอกอาคารอย่างเงี้ยนะคะสายไฟเดินสายไฟส่วนใหญ่การเดินสายพวกนี้จะเดินแบบชั่วคราวถูกไหมคะ
ม ค่ะ ค่ะ
อ่าเดินชั่วคราวแล้วสายไฟก็จะเดินพันไปกับต้นไม้มีลมมาปะทะเกิดเสียดสีบ้างข้อต่อหลุดบ้างเกิดสายไฟชำรุดบ้างอันเนี้ยมันก็จะเกิดนะคะเกิด ไฟไหม้ได้เหมือนกันนะคะค่ะ
อืมค่ะ แล้วอย่างไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ ไฟที่ติดต้นคริสต์มาสที่เปิดทิ้งไว้นานเนี่ยนะคะ พูดถึงดิฉันว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีอีกหลายอย่างที่เรามักจะเสียบปลั๊กทิ้งไว้ยาวเลยนานเลย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นนอกเหนือจากตู้เย็นนะคะ
ค่ะ ทีวี
ที่จะต้องติดอยู่แล้วก็ยังมีทีวียังมีพวกสัญญาณอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะอินเทอร์เน็ต
อ่า ใช่
อ่า ค่ะแม้แต่พวกเอ่อเขาเรียกว่า สัญอ่าอุปกรณ์ที่มันแบบ บางทีทุกคนก็
หรือเครื่องฟอกอากาศแบบนี้คือก็เสียบทิ้งไว้แล้วก็คือเวลาตื่นมาแค่ปิดแต่ไม่ได้ดึงปลั๊กออก
ชาร์จ อ่าใช่ ชาร์จโทรศัพท์ ค่ะ ค่ะแล้วก็ออกจากบ้านไปเลยใช่
โคมไฟ หัวเตียงอะไรพวกนี้ค่ะมันมันอันตรายแค่ไหนอะคะ
กำลังจะบอกว่านะคะมีอีกอันหนึ่งธูปเทียนไฟฟ้า ที่เราจุดทิ้งไว้อันนี้ก็ก็ถามว่าอันตรายไหมมันก็คือมีไฟเข้าไปเลี้ยงที่อุปกรณ์
ค่ะ
ตลอดเวลานะคะค่ะไอ้เหล่านี้ก็คือมันก็มีความเสี่ยงอย่างที่บอกว่าเมื่อไหร่ที่มันมีไฟไปเลี้ยงตลอดเวลานะคะ
อืม
อุปกรณ์มันมีอายุการใช้งานสายไฟมันมีอายุการใช้งาน นะคะพอมันเสื่อมสภาพปุ๊บนะคะมันก็เกิดได้เหมือนกันนะคะก็เกิดไฟฟ้าลัดวงจรเกิดไฟไหม้ได้
ค่ะ ค่ะ
เขาถึงมีอ่ะข้อแนะนำว่านะคะถ้าเกิดว่าเลิกใช้งานถอดปลั๊กเลยนะคะถอดปลั๊กนะคะให้เรียบร้อย
ค่ะ ทุกอย่าง
ค่ะค่ะทุกอย่างค่ะ
ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่า ถ้าพวกปลั๊กต่อพ่วงยังไงก็ควรต้องถอดเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เอแต่ว่า บางบ้านเขาจะใช้กล้องวงจรปิด
ค่ะ อ๋อค่ะ
ช่วยดูแลด้วย
ค่ะ
มีความคิดเห็นยังไงคะ
อันนั้นถอดไม่ได้ <laughs> กล้องวงจรปิดนะคะเคยเจอเคสหนึ่งนะคะที่เคยเห็นว่ากล้องวงจรปิดนะคะ มีก็มีไฟไหม้จากอุปกรณ์จุดต่อเหมือนกันนะคะต่อปลั๊กแต่จริงๆอ่ะเป็นเรื่องของการติดตั้งนะคะถ้าเกิดติดตั้งดีนะคะมี การเสียบนะคะที่แน่นหรือ การเดินสายไฟที่ดีมันก็ลดปัญหาตรงนั้นด้วยซึ่งอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างเนี่ยก็ต้องตรวจสอบสภาพ อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดสายไฟมันเริ่มเก่านะคะสายไฟมันเริ่มชำรุดจุดข้อต่อหลุดหลวมนะคะมีโอกาสที่จะที่จะหลุดได้เนี่ยสายไฟมัน
ค่ะ
ชำรุดเนี่ยนะคะหรือตัวอุปกรณ์มันชำรุดอันนี้มันมีโอกาสเกิด
ค่ะ
ก็คือต้องตรวจสอบต้องดูแลนะคะต้องให้คนที่เขาติดตั้งเนี่ยมาช่วยดูยังไงก่อนช่วงนี้นะคะที่เราจะทิ้งบ้านไปนานๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องปรึกษากับคนที่เขาติดตั้งนะคะว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยตอนนี้เราเห็นแล้วในมันอยู่ในสภาพที่รู้สึกมันผิดปกติจากที่เราเคย ติดตั้งมาตอนแรกนะคะ
ต้องปรับเปลี่ยนให้สมบูรณ์นะ
อ่าต้องปรับเปลี่ยนให้สมบูรณ์นะก่อนจะทิ้งไปค่ะ
ก่อนจะไป ค่ะ คือจริงๆอีกอย่างหนึ่งที่ที่ห่วงเหมือนกันเนาะ กรณีที่มีผู้ป่วย
ค่ะ
ติดบ้าน ผู้ป่วยติดเตียง
ค่ะ
คนชรา ที่อุปกรณ์ในการดูแลรักษาเขาก็จำเป็นที่จะต้องมีการเสียบปลั๊กไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยค่ะ
ค่ะ
น่าห่วงแค่ไหนอะคะ
อันนี้ <laughs> อันนี้นี่ต้องบอกว่านะคะกรณีที่มีผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยมีทั้งต้องบอกว่ามีทั้งเบาะลม มีทั้งเครื่องผลิตออกซิเจน
ค่ะ ใช
นะคะใช้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะแล้วก็ยังมีไฟแสงสว่างอีกนะคะ
่ อืม ค่ะ
ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ย ต้องเฝ้าระวังต้องมีถ้าเกิดมีผู้ป่วยติดเตียงก็ต้องมีคนอยู่ด้วยตลอดเวลา
ค่ะ
และที่สำคัญนะพื้นที่เหล่านี้ต้องมีอุปกรณ์ตรวจจับควัน
อืม
นะคะ smoke detector แต่ถ้าเป็นบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเนี่ยเราก็ติดเป็น
ค่ะ
smoke alarm แบบที่เป็นใช้
ค่ะ
แบตเตอรี่เก้าโวลต์ นะคะพอเกิดมีควันขึ้นนะคะนิดนึงเนี่ยมันก็จะ detect ได้แล้วก็แจ้งเตือนนะคะซึ่งตรงนี้ก็
ค่ะ
กรณีที่มีผู้ป่วยติดเตียงและใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเยอะเราก็ต้องมีคนเฝ้าดูแลตลอดนะคะอันที่สองก็มีอุปกรณ์ที่เป็นตรวจจับเพลิงไหม้อันที่สามสิ่งที่เป็นห่วงคือ
ค่ะ
เวลาเกิดจริงๆเราจะเอาเขาออกยังไง
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิด <laughs> อย่างเคสล่าสุดเนี่ยเจอว่าอยู่ชั้นสี่อ่าอยู่ชั้นสี่อย่างเงี้ยเอาลงไม่ได้แน่นอน
คือหนีกันไม่ได้อ่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็ต้องดูทางนี้ให้ดีคือเราจะเข็นออกก็คือส่วนใหญ่ก็ต้องอยู่ชั้นล่างของอาคารนะคะถึงจะเอาออกได้เพราะว่าเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนที่อยู่เนี่ยก็มีแค่บางครั้งก็มีแค่คนเดียว
ค่ะใช่
นะคะไม่สามารถที่จะยกลงมาได้แน่นอนนะคะค่ะก็ควรจะต้องอยู่ชั้นล่างของอาคารนะคะแล้วก็มีทางออกได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ยังมีครับยังมีอะไรที่อยากทิ้งท้ายอีกไหมคะ
ค่ะ
ยังมีเวลาเหลือสักประมาณหนึ่งนาทีสำหรับการป้องกันปัญหาเพลิงไหม้ในช่วงนี่แหละ
ค่ะ
เอาเฉพาะหน้าก่อนแล้วกันในช่วงหน้าหนาวแบบนี้สภาพอากาศแห้งแล้วก็มีลมแรงเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะคือตอนนี้ก็จะมีสองกรณีกรณีที่เราจะไม่อยู่นะคะปิดบ้านไว้นะคะอ่าจะออกจากบ้านอยากจะให้ตรวจสอบเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าถ้าเกิดไม่ได้ใช้งานนะคะไม่จำเป็นเนี่ยก็ถอดปลั๊กให้เรียบร้อยนะคะอ่าอย่าง
ค่ะ
ธูปเทียนนะคะที่เราจุดอย่างบางคนบอกว่าเออเดี๋ยวนี้เราไม่ได้จุดธูปเทียนแล้วเราใช้ธูปเทียนไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
ยังไงธูปเทียนไฟฟ้าก็มีโอกาสที่เกิดเพลิงไหม้ได้เหมือนกันเพราะมันไม่ได้มีมาตรฐานรับรองไม่มีการทดสอบในเรื่องของการทนความร้อนนะคะเกิด ใช้งานไปบางทีก็ลุกติดไฟได้เหมือนกันนะคะเกิดจุดเป็นจุดที่เกิดเพลิงไหม้ก๊าซหุงต้มนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ปิดวาล์วหัวหัวถังให้เรียบร้อยนะคะอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เรื่องของวัสดุสิ่งของที่เราเก็บไว้ในบ้านนะคะเก็บไว้ใกล้กับจุดที่ปลั๊กไฟจุดที่จะเกิดเพลิงไหม้นะคะกองเสื้อผ้านะคะหรือกระป๋องทินเนอร์สารไวไฟอะไรต่างๆเคลียร์ซะนะคะ ลด ลดความรุนแรงลงไปได้นะคะถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นจริงนะคะค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
พวกที่เป็นการ ถ้าเกิดว่ามีการจุดพลุจุดโคมไฟอะไรในช่วงปีใหม่อันนี้อยากฝากนิดนึงนะคะว่า ถ้าเกิดเป็นไปได้อยากให้หลีกเลี่ยงนะคะลดเพราะว่าอย่างจุดพลุตอนที่ซานติก้าหรือ
อ่า
เคยเกิดเหตุอ่าอย่างเงี้ยต้อง
ค่ะ
ต้องห้ามเลยนะคะ
ค่ะ
อย่าอย่าจุดในสถานที่ที่เป็นสถานที่ปิดนะคะในอาคารเด็ดขาดนะคะ
ค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าถังดับเพลิงถ้าเรามีนะคะอ่าอันนี้เราก็ต้องตรวจสอบแล้วว่าพร้อมใช้งานไหมนะคะอุปกรณ์ระบบแจ้งเตือนภัยถ้าเป็นอาคารใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะมี ระบบนะคะแจ้งเตือนเพลิงไหม้ เราก็ต้องดูว่าระบบเนี่ยนะคะต้องพร้อมใช้งานตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตรวจจับอัตโนมัติอุปกรณ์ ที่จะต้องส่งเสียงสัญญาณนะคะแจ้งเตือนคนนะคะ
ค่ะ
พวกแผนฉุกเฉินมาตรการป้องกันระงับเหตุต่างๆ
อืม
อาคารต่างๆต้องทบทวนนะคะตอนนี้เราพร้อมแค่ไหนเพราะว่าเวลาที่ ช่วงปิดยาวเนี่ยนะคะคน ของอาคารที่เชี่ยวชาญต่างๆเนี่ยก็จะพักไป
ใช
ก็จะมีมีการแต่งตั้งส่วนใหญ่ก็จะเป็นรปภบ้างเป็นอะไรบ้างนะคะต้องถามว่ากลุ่มเหล่านี้เขา
่
มีความรู้มีทักษะในการที่จะดูแลอาคารแทนเราแค่ไหนอันนี้เราต้องทบทวนให้ให้ได้จริงๆเหมือนกับช่วงที่มีการใช้งานอาคารปกตินะคะค่ะ
ได้เลยค่ะงั้นวันนี้ขอบพระคุณสำหรับข้อมูลที่ได้รับนะคะ
ก็ฝากไว้
มีประโยชน์มากเลย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณบุษกรแสนสุขค่ะ ประธานสาขาวิศวกรรมป้องกันอัคคีภัย วิศวกรรมสถานแห่งชาติแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือวสทนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่บอกไว้บอกว่าเอาคิดไว้แล้วกันเวลาจะเสียบปลั๊กให้คุณนึกถึงชีวิตด้วยเสียบปลั๊กต้องรักชีวิตนะคะ หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วรายการต่อไปกับ ที เอ็น เอ็น ข่าวเที่ยงมีหลายเรื่องจะให้ตามกันทั้งการประชุมครม.วันนี้จะมีการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนหรือเปล่า แล้วโรงเรียนสตรีที่ห้ามเด็กนักเรียนหญิงตัดผมหน้าม้าเรื่องราวเป็นอย่างไรติดตามได้รายการต่อไปช่วงนี้ดิฉันณัฐชาวีวานิสุราและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ